สายธาตุดินราศีกันย์จัดอยู่ในกลุ่มอุภยราศีเพราะเรามักจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณช่างเจรจาช่างความคิดจอมโปรเจกต์เป็นคนที่ทำการทำงานได้ค่อนข้างรอบคอบดีมากในเดือนธันวาคมนี้ดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะเล็งลัคนาจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมจริตอารมณ์ของชาวราศีกันย์มักจะมีสถานะเซ็งเป็ดเซ็งห่านใบหน้าไม่ค่อยจะเปื้อนรอยยิ้มเท่าไหร่กับความรู้สึกที่มักจะเกิดขึ้นในใจว่าเราทำอะไรแล้วไซมักจะไปไม่ถึงฝันสักทีชาวกันย์ใครก็ตามที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนหรือแม้กระทั่งสายงานข้าราชการก็ตามอาจจะบ่นในใจว่าเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของคุณมักจะไม่เห็นค่าหรือไม่ชายตามองเราก็มีหรือในบางรายอาจจะคิดว่าเจ้านายของคุณอาจจะชอบคนเด็กแข้งเลขาก็ได้อันนี้ไม่แน่นะแต่ถ้าพิจารณาถึงดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วชาวราศีกันย์จะบอกว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมสถานะการสร้างรายได้ของคนอาชีพค้าขายอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากจะบอกว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมคนค้าขายจะต้องเร่งปั๊มเงินให้มากที่สุดแต่พอเข้าวันที่ 13 ธันวาคมยาวไปถึง 31 ธันวาคมเป็นต้นไปรายได้ของคุณนั้นไซมักจะมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องไปช่วยเหลือพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดโดยแบบสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็ตาม เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับชาวราศีกันย์ธาตุดินในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Knave of Cup Eight Pentacle Two Pentacle Three Wands and Five Pentacles หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Knave of Cup และ Knave of Cup ติดกับไพ่ Eight Pentacle จะบอกว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดชาวกันย์โดยส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่าเราไม่อยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านยุ่งทีไรก็มีแต่เรื่องเสียตังค์การสร้างรายได้หรือการให้ความสำคัญของกระเป๋าสตางค์ของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสองหน้าไพ่ตามมาคือ Two Pentacle and Three Wands กรณีชาวกันย์นะครับที่คิดอ่านอยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ในเดือนธันวาคมนั้นไซส์นะครับสามารถทำได้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่วงเงินจะต้องไม่มากเท่าไหร่ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ถึงจะดีแต่ในทางกลับกันถ้าชาวกันย์มีโปรเจกต์ที่จะเริ่มต้นและมีเม็ดเงินการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องและคุณอยู่ในสถานะที่ใช้เงินกู้หรือแม้กระทั่งการใช้วงเงินการลงทุนเกินตัวสถานการณ์ดังกล่าวจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณปวดหัวปวดกระบาลมากเลยปรัชญาการบริหารธุรกิจนะครับหรือการเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆของคุณจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของการทำจากเล็กไปใหญ่ค่อยๆเก็บสะสมรายได้กำไรสะสมแล้วค่อยขยายธุรกิจอันนี้ถึงจะดี King of Swords King of Pentacles The Tower The Empress and the Fool สองหน้าไพ่หลักที่เป็นหน้าไพ่ส่งสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเรื่องการบริหารการเงินก็คือหน้าไพ่ The Tower and King of Swords ซึ่งมันอยู่รายล้อมหน้าไพ่ King of Pentacles กรณีชาวกันย์นะครับมีโครงสร้างการลงทุนเม็ดเงินขนาดใหญ่ในเดือนธันวาคมนี้ไซอาจจะมีปัญหาการขาดสภาพคล่องค่อนข้างรุนแรงแต่ในทางกลับกันถ้าคุณอยู่ในช่วงของการวางแผนการลงทุนที่ต้องใช้เม็ดเงินขนาดใหญ่ในช่วงเดือนธันวาคมนั้นไซนะครับผมว่าชะลอการลงทุนพิจารณาให้มันรอบคอบก่อนจะดีกว่าถ้าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันแก้ยากอันนี้เข้าใจ และหน้าไพ่ The Tower ติดกับหน้าไพ่ The Empress อาจจะมีนัยยะซ้อนซ่อนที่ว่าอาจจะมีประเด็นการซ่อมบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ และสองหน้าไพ่ที่น่าสนใจก็คือ The Tower and The Empress ระวังประเด็นความขัดแย้งนะครับ อันมีสาเหตุเนื่องจากโทสะจริต ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากตัวชาวกันเองกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรี ในบางรายชาวกันอาจจะมีประเด็นความขัดแย้งทางด้านการเงินกับสุภาพสตรี อันนี้ก็เป็นไปได้ และสองหน้าไพ่ใบสุดท้ายก็คือ The Empress and the Fool ชาวกันอย่าพยายามดูหรือพยายามสนใจแต่เรื่องตัวเองอย่างเดียวนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ถ้ากรณีคุณพ่อคุณแม่คุณยังอยู่ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิธรรม อิทธิพลของดาวมฤตยูที่กุมลักษ์และดาวอาทิตย์ยังอยู่ในตำแหน่งนิจและสถานการณ์ความวุ่นวายทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองอาจจะยาวไปถึงวันที่ 21 เมษายนปีหน้าเป็นต้นไปค่อยคลายตัว ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำคัญสำหรับคนที่มีการลงทุนขนาดใหญ่ หมายรวมถึงกรณีที่ธุรกิจของคุณมีความเกี่ยวเนื่องทางด้านสายงานราชการพวกงานประมูลงาน อันนี้จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ชาวกันเวอร์โกในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Knight of Cups The High Priestess Eight of Pentacles Queen of Wands and Three Swords หน้าไพ่สำคัญที่เป็นหน้าไพ่ดาบก็คือ Three Swords ไม่ว่าชาวกันจะอยู่ในสายงานอาชีพอิสระนะครับ นักธุรกิจพนักงานมนุษย์เงินเดือนข้าราชการก็ตาม สิ่งที่คุณไม่สามารถบังคับได้คือปากคนอื่น สิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ก็คือท่าทีเชิงลบที่คนอื่นมีต่อคุณ บรรยากาศการทำงานระหว่างตัวคุณกับบุคคลรอบข้างหรือคนใกล้ชิด มักจะมีสถานการณ์ถูกกลั่นแกล้งเสียดแทงหรือแม้กระทั่งชาวกันบางคนอาจจะคิดในใจว่าฉันก็ไม่ได้ยุ่งกับใคร แต่ทำไมฉันต้องเป็นขี้ปากคนอยู่เรื่อย อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Three Swords บรรยากาศการทำงานในเดือนธันวาคมนี้หน้าไพ่ Knight of Cups เป็นหน้าไพ่ใบแรก อารมณ์ทางด้านจิตใจชาวกันคนทำงานคนสู้ชีวิตอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีหมายรวมถึงคนค้าขายชาวกันในเดือนธันวาคมนี้หน้าไพ่ Eight of Pentacles and Queen of Wands การค้าขายการเงินการทองอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างคล่องตัวดีมาก สิ่งที่ชาวกันคนสู้ชีวิตคนทำงานจะต้องพิจารณานะครับ อย่าไปเสียเวลากับขยะที่ออกจากปากคนรอบข้างก็แล้วกัน Two Swords Eight Wands Four Cups Six Cups and Six Swords วิธีการบริหารวิธีการใช้ชีวิตของคนเรามันมีความคิดที่แตกต่างกัน บางคนก็เป็นคนที่รอโอกาส บางคนก็เป็นคนที่แสวงหาโอกาส หรือบางคนก็เป็นคนที่สร้างโอกาสด้วยตัวของเขาเอง หน้าไพ่ Eight Wands หรือหน้าไพ่แปดคทา มันสื่อนัยยะว่าในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีกันย์นะครับจะมีโอกาสทางด้านหน้าที่การงานเป็นตัวเลือกให้คุณได้ตัดสินใจ ถึงแม้ว่าโอกาสที่เข้ามาในเดือนธันวานั้นไซนะครับอาจจะมีตัวเลือกให้คุณได้ตัดสินใจ แต่มันมักจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ผมยังมองว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ดี กรณีชาวกันย์กำลังคาดหวังตำแหน่งหน้าที่การงานหรือบทบาทความรับผิดชอบบางประการ คุณอาจจะไม่ได้เงื่อนไขตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่จุดที่คุณสามารถได้มีสิทธิ์เลือก ผมก็ว่ายังดีอยู่ ส่วนกรณีชาวกันย์ที่เป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสายงานเอกชนรัฐรัฐวิสาหกิจ ในเดือนธันวาคมนี้จะต้องระวังประเด็นความเสียหายเนื่องจากลูกน้อง บางครั้งคุณอาจจะเจอกรณีลูกน้องหักหลังลูกน้องตอแหล หมายรวมถึงกรณีชาวกันย์เป็นคนทำงานอาชีพอิสระและคุณมอบหมายงานให้ใครบางคนไป แล้วคุณคิดว่าคุณไว้ใจเขาสุดท้ายได้สุดเขาอาจจะก่อความเสียหายให้เกิดกับคุณก็ได้ มันเป็นเงื่อนไขที่คุณจะต้องให้ความสำคัญในการตรวจสอบรายละเอียดการทำงานของบุคคลภายใต้การบังคับบัญชาคุณให้ละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษโดยภาพรวมหน้าที่การงานของชาวกันย์อาจจะโดดเด่นในสายงานคนค้าขายคนทำงานอาชีพอิสระ ส่วนคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นสายเอกชนหรือราชการอาจจะค่อนข้างปวดกระบาลนิดหนึ่งเรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งดีกว่าสายโสดชาวกันย์ที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนธันวาคม เดินทางเปลี่ยวเดียวดายกลางสายหมอก เคยช้ำชอกหลอกตัวเองกับเพลงเหงา เมื่อไรหนอขอเจอใครจริงใจเรา สายลมหนาวไม่มีเขาเหงาไหมเธอณโหราขาสายโสดโหมดอ้างว้าง ก็มีบ้างบางเวลาดราม่าเพ้อ ธันวานี้มีรุ่นใหม่ได้พบเจอ คำว่าเธอตรงใจกลางที่กลางใจจะบอกว่ามหากวีเอกนะครับเชคสเปียร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าสายน้ำหาได้รอผู้ใดแต่สายอะไรอาจจะทำให้คุณคิดถึงใครบางคนสายโสดหรือสายไม่โสดชาวกันย์ถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์777มาด้วยกันอยากจะบอกสายโสดชาวกันย์ว่าถ้าอยากจะเป็นพระลอเราก็ต้องตามไก่แต่ถ้าอยากจะเจอคนจริงใจฝากกรุณาพิมพ์444มาด้วยกันจะบอกว่าปีเก่ากำลังจะผ่านไปปีใหม่กำลังจะผ่านเข้ามาสายโสดจะมีโอกาสดราม่าได้คบหาใครสักคนหรือไม่Two Swords Two Wands Six Cup Queen of Pentacles and Four Swords ห้าหน้าไพ่ความรักสายโสดชุดแรกมีโหมดที่น่าสนใจก็คือหน้าไพ่ Six Cup หลายคนสายโสดอาจจะอยู่ในโหมดที่ได้คบหากับคนที่มีอายุต่ำกว่าสายโสดบางคนอาจจะรู้สึกประหม่าในการที่จะคบหาใครบางคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้สอนหน้าไพ่ใบแรกคือ Two Swords and Two Wands กรณีสายโสดโหมดมหาชนมีโอกาสได้พูดคุยกับใครที่มีอายุน้อยกว่านะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าเคมีของเราไม่ค่อยตรงกัน บางคนอาจจะคิดถึงขั้นว่านะครับ Queen of Pentacle เวลาคบหากับเด็กทีไรมักจะเปลืองทั้งหัวใจแล้วก็เปลืองทั้งตังก็มี <laughs> อันนี้ไม่ใช่พูดตลกนะครับ พูดจริงๆ Six Pentacle Nine Pentacle Eight Wands The World and Five Cups หลายคนสายโสดชาวกันย์อาจจะรู้สึกว่าความรักมักไม่ตอบโจทย์ เรากำลังอยู่ในโหมดสำหรับการ make money สองหน้าไพ่ใบที่ 6 และใบที่ 7 นี้ก็คือหน้าไพ่ Six Pentacle and Knight of Pentacle ช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนะครับหลายคนอาจกำลังอยู่ในช่วงของการกระเสือกกระสนหาตังค์เพื่อการใช้ในช่วงปลายปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีชาวกันย์อยู่ในต่างประเทศต่างแดนหน้าไพ่ The World ปรากฏขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีชาวกันย์ที่อยู่ในต่างประเทศต่างแดน อารมณ์ความสัมพันธ์ทางด้านจิตใจที่เรียกว่าความรัก คุณมักจะมองว่ามันไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญ สายโสดชาวกันย์นะครับที่สายโสดชาวกันย์ที่ติดตามคลิปผมมาเป็นเวลา1ปีนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกท้อและบ่นในใจว่าจะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจ ความรักสับสนในใจเสมอพนะ อยากจะสรุปความรักสายโสดชาวกันย์สั้นๆไปเลยว่า โครงสี่สุภาพก็ต้องมีเอก7โท4สายโสดในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ทำใจนิดหนึ่ง เรามาดูความรักสาย 1.5 นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหาแต่ยังไม่ได้ยิน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ในเดือนธันวาคมนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Two Pentacle The World King of Cup Three Wands and Three Cups หน้าไพ่ King of Cup เป็นหน้าไพ่ที่สวยหรูไฮโซ และมันติดกับหน้าไพ่ The Fool บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของสาย 1.5 นั้น มักจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างละละ everything jingle bell สาย 1.5 บางคนอาจจะเที่ยวบอกชาวบ้านว่าฉันกำลังอยู่ในช่วงคบหาแต่ในเชิงปฏิบัติแล้ว ใจสองใจหรือกายสองกายมักจะอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างใกล้ชิดโซเดมาคอม และหน้าไพ่ Three Wands มันติดกับหน้าไพ่ Three Cup Three Cup ก็คือสังคมนะครับการเปิดตัว ที่แน่ๆชัวร์ๆสาย 1.5 อาจจะมีแคปชั่นถ่ายภาพระหว่างตัวคุณกับคนที่กำลังคบหาออกสื่อโซเชียลแล้วก็ได้ <laughs> มันเรียบร้อยไปแล้วเข้าใจ Knave of Swords The World The Temperance The Justice จริงๆ แล้วบรรยากาศความรักสาย 1.5 ผมว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างก้าวหน้า หลายคู่อาจจะมีการเปลี่ยนสถานะไปแล้วก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีสาย 1.5 มีการคบหากับคนต่างชาติคนแดนไกล บรรยากาศความสัมพันธ์นั้นไซนะครับ มักจะค่อนข้างแนบชิด นิสัยอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น signature ของชาวกันย์ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีค่าเฉลี่ย X bar แล้ว เพราะเรามักจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอ แต่ผมก็อยากจะบอกคุณเธอชาวกันย์สาย 1.5 ว่า ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักหรอกครับ มันเป็นเรื่องของการยอมรับในสิ่งที่เขาและตัวของคุณเป็น ฟังแล้วมันเหมือนดูดีนะครับ แต่แอบแขวะเล็กๆ <laughs> เรามาดูความรักสายมีคู่ ชาวกันย์ธันวาคมเป็นอย่างไร The Moon The Magician Two Pentacles King of Swords and King of Pentacles หน้าไพ่ The Moon นะครับ มันเป็นหน้าไพ่อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างจับจด ชาวราศีกันย์สายมีคู่แล้วแฟนของคุณอาจจะบ่นให้คุณฟังเป็นภาษาเกาหลีว่างอนจังแก่ ที่แน่ๆ มักจะมีอารมณ์สถานการณ์ทางด้านจิตใจเป็นคนที่งอนตุ๊บป่อง เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยเว่นเวอและเผอิญว่าหน้าไพ่ The Moon มันติดกับหน้าไพ่ The Magician ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่าเป็นคนที่เยอะเกินไปผมว่าน่าจะดีสามหน้าไพ่ที่ตามมานี่ก็คือหน้าไพ่ Two Pentacle King of Swords and King of Pentacle อย่าพยายามวางแผนในการจับจ่ายใช้สอยวงเงินก้อนใหญ่นะครับ อย่าพยายามอยากได้อยากมีอยากเป็นทั้งที่รายได้คุณมันไม่สอดรับ หน้าไพ่ The Empress นะครับมันติดกับหน้าไพ่ King of ครับถ้ากรณีคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้ว คนที่เป็นสุภาพสตรีหรือชาว LGBT สายลับ น่าจะมีอิทธิพลและเป็นคนที่นำทางด้านการตัดสินใจของครอบครัวซะมากกว่า บรรยากาศความรักสายมีคู่สะท้อนจากหน้าไพ่ The Lover ติดกับไพ่ Seven Pentacles ผมว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี ถ้าในเงื่อนไขคุณบริหารการเงินให้มีความมั่นคงนะครับ รอบคอบ อันนี้จะดีมากๆ เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับ ชาวเวอร์โกชาวกันย์ธันวาคมหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Ten Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ 10 นะครับ 1001 กันเหนียว 7007 Three Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่ 3 3003 3113 กันเหนียว 3773 Four Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ 4 4334 1441 4004 บางคนอาจจะซื้อเลขทะเบียนบ้านของคุณก็ได้ Two Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 2 4224 2332 กันเหนียว 2002 และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ The Sun เป็นไพ่หมายเลขที่ 19 นะครับ บางคนอาจจะกันเหนียว 2992 ด้วยอีกตัวหนึ่งเยอะจริงๆ อยากจะฝากแคปชั่นคั่นรายการสำหรับชาวกันย์ที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย เป็นผู้หญิงแท้จริงอย่าอยู่สวย ชาวกันย์คนไหนที่อยากจะรวย ช่วยกรุณาพิมพ์ 555 มาด้วยละกัน ส่วนคนไหนอยากจะรวยมากๆ เร็วๆ แล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ <laughs> รัวเลข5มาเยอะๆเลย เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่ง หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Moon เป็นไพ่หมายเลขที่ 18 1881 Seven Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 7 นะครับ 8778 1771 อาจจะต้องตาม Two Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 2 2772 2882 Knight of ครับไปดูที่ทะเบียนรถทะเบียนรถไหนว้าวแล้วรู้สึกสะดุดหัวใจจัดไป และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ The World เป็นไพ่หมายเลขที่ 21 นะครับ 2112 กราบขอบพระคุณฮะพวกเราชาวกันย์ทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตา ปรึกษาท่านนั้นเลิกยามก็ดีด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคล ก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือ Line ID ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวกันย์ในเดือนธันวาคม คุณค่าของความเป็นคนไม่ได้วัดอยู่ที่ความยากดีมีจน แต่คือการดำรงตนให้เป็นคนที่มีคุณค่าในสถานะของตนเองต่างหาก และที่สำคัญก็คือ เกิดเป็นไก่ก็ต้องชน เกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้ ขอส่งความสุขสวัสดีปีใหม่มายังพี่น้องชาวกันย์ทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผม อาจารย์ณโหรามหาชน